อยากออกรถไม่ง้อใครค้ำมาเอาไททันค่างวด หกพัน เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้องมาครับสวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สครับพี่น้องบ่ต้องง้อไผบ่ต้องเอิ้นหมู่เอิ้นพวกบ่ต้องบอกพ่อบอกแม่บอกปู่บอกย่าบอกเมียมาค้ำให้บ่ต้องเอิ้นพี่น้องมาซื้อผู้เดียวได้เลยเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาเอานี่ครับไททันโฉมใหม่ป้ายแดงค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญาไปผ่อนได้เลยครับพี่น้องครับมาเสี่ยยะผ้าเบิงครับรถไททันมาใหม่ยังไม่ทันได้ล้างได้ทำความสะอาดขายแบบสดสดร้อนๆเลยจอดปุ๊บขายปั๊บพี่น้องครับนะเลือกเอามาก่อนเลือกก่อนมาหลังเลือกหลังเด้อพี่น้องเด้อเริ่มจากขั้นแรกปี สองพันสิบเก้า เป็นสีเทานะครับสีบักขามเปียกมาพร้อมกับแม็กซิ่ง เอส เอส อาร์ หนึ่ง ชุดด้านในครับเดิมๆเลยมีฝุ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อรถหัวได้ซื้อเขาเป็นรถปี สองพันสิบเก้า สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับพี่น้องเลขไมล์ห้าหมื่นโลสภาพน้องๆป้ายแดงค่างวด หกพัน บาทเงินสด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมกระบะได้เนินงามๆยังบ่พอถูกขั้นที่เสี่ยยะเว้าจากราคาเต็มพี่น้องเอาส่วนลดส่วนโตจากเสี่ยยะไปอีก สองหมื่น บาทคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ลด สองหมื่น เหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่น้องจ๋าตัวนี้ไม่ขึ้นมาหน่อยปี สองพันยี่สิบสองจ้ะน้องๆป้ายแดง สี่แสนนิดๆมีส่วนลดให้ สองหมื่น ค่างวด เจ็ดพัน บาทสีขาวครับนะนี่สวยงาม มาพร้อมกับแม็กเวลแคปเปิดได้ทุกคันนะจ๊ะนี่สวยๆเลยคันนี้เป็นตัวอ่าท็อปหน่อยคันนี้ตัว จี แอล เอ็กซ์ เอส นะครับพี่น้องครับคันถัดมาคันสุดท้ายนี่เลยนี่เลยราคาถูกลงมานิดนึง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับลดอีก สองหมื่น เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน จาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องจ๋าแคปเปิดได้ทุกคันนะครับคันนี้มีหน้าจงหน้าจอเจ้าของเดิมติดจอยดอยมาด้วยนะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับผมทุกคันไมล์น้อยมากไมล์ไม่ข้ามแสนออกรถศูนย์บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านบ่ว่าพี่น้องสิเฮ็ดอาชีพหยังก็ตามจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพมหาเสี่ยยะออกรถจบศูนย์บาทที่สำคัญรถนี่ครับเสี่ยยะการันตีสภาพให้ว่าบ่ชนหนักบ่เฉียวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับรถสวยสภาพน้องๆป้ายแดงครับงามแห้งพี่น้องจ๋านี่เลยเงินเดือนหน่อยๆครับอย่าสิไปคิดหยังเกินโต เอาให้พอดีเอาให้สบายกระเป๋าผ่อนแบบบ่เดือดร้อนไผบ่เดือดร้อนเจ้าของ เงินเดือนหน่อยๆนี่มาเอาโลด ออกผู้เดียวบ่ต้องค้ำครับ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน และส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ เอฟ ซี เสี่ยยะนะครับ เป็นกำลังใจเสี่ยยะ รับชมอยู่จากจังหวัดอีหยังแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีหยังสิให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ